คลิปนี้จะมาสอนเรื่อง สมการเชิงเส้น สมการคำว่าสมการ ตามที่พี่สรุปไว้นี่แหละ สมการคือประโยคที่แสดงการเท่ากัน โดยสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือต้องเป็นเครื่องหมายเท่ากับ สัญลักษณ์ที่ใช้ต้องเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะคำว่าสมการเนี่ยคำว่าสมการเนี่ยสัญลักษณ์ที่ใช้อ่ะต้องเป็นเครื่องหมายเท่ากับ ทีนี้พี่จะมาสอนการแก้สมการเชิงเส้นกำลังหนึ่งตัวแปรเดียว ลักษณะสมการทั่วไป ax บวก b เท่ากับ 0 a กับ b เนี่ยก็คือตัวเลข และสังเกตนะดูรูปทั่วไปมัน รูปทั่วไปของสมการกำลังหนึ่งตัวแปรเดียว สังเกตสมการนี้ x ยกกำลังอะไร x ยกกำลังหนึ่งและสังเกตสมการนี้มี x แค่ตัวแปรเดียว จะมี x กี่ตัวก็ได้ แต่ต้องมี x แค่ตัวแปรเดียว ถึงจะเรียกว่าสมการตัวแปรเดียว มี x กี่ตัวก็ได้ แต่ต้องมี x แค่ตัวแปรเดียว อย่างเช่นเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างนะ ลักษณะสมการพี่เขียน 2x ลบ 5x เท่ากับ 2 บวก 3x แบบนี้ก็คือมีกี่ตัวแปร มีตัวแปรเดียวก็คือมีแค่ x แค่ตัวแปรเดียว แต่มี x กี่ตัวก็ได้ แต่ต้องเป็น x อย่างเดียว แบบนี้ก็คือสมการกำลังหนึ่งตัวแปรเดียว สังเกตกำลังหนึ่งก็คือ x ยกกำลังอะไร x ยกกำลังหนึ่งแบบนี้ใช่ แบบนี้สังเกตสมการนี้ สังเกตนะ ใช่กำลังหนึ่งตัวแปรเดียวไหม ใช่ไม่ใช่ สังเกตมีแค่ตัวแปร y มีแค่ตัวแปร y สังเกตมีแต่ y แสดงว่ามีตัวแปรเดียวแน่นอน เพราะมีแค่ y อย่างเดียว จะมี y กี่ตัวก็ได้ แต่ต้องมีตัวแปร y อย่างเดียว แล้วสังเกต y ยกกำลังอะไร ทั้งหมดเลย y ยกกำลังหนึ่งก็คือเป็นกำลังหนึ่งตัวแปรเดียวแบบนี้ โอเค แบบนี้คือถือว่าเป็นสมการเชิงเส้นกำลังหนึ่งตัวแปรเดียว แต่ถ้าสมมุติสมการบน พี่เติม y เข้าไปตรงนี้ พี่เติม y เข้าไป แบบนี้สังเกตสมการนี้ไม่ใช่ตัวแปรเดียวแล้ว เพราะว่ามันมีทั้ง x แล้วก็ y แบบนี้คือกี่ตัวแปร 2 ตัวแปร 2 ตัวแปรไม่ใช่ตัวแปรเดียวแบบนี้ พี่เติมกำลังสองเข้าไปตรงนี้ แบบนี้ตัวแปรเดียว แต่ มันยกกำลังอะไรกำลังสองแสดงว่าไม่ใช่สมการเชิงเส้นกำลังหนึ่งตัวแปรเดียว เพราะว่ามันยกกำลังอะไรยกกำลังสอง เพราะฉะนั้น สมการนี้ ก็ไม่ใช่สมการกำลังหนึ่งตัวแปรเดียวมันเป็นกำลังสองตัวแปรเดียว อันบน กำลังหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นกำลังหนึ่ง กำลังหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นกำลังหนึ่งกี่ตัวแปรสองตัวแปร โอเคนะลักษณะของสมการเชิงเส้นกำลังหนึ่งตัวแปรเดียวอธิบายไปแล้วทีนี้ มาดูการแก้สมการ หาคำตอบของสมการอันนี้เราจะเริ่มวิธีทำแล้ว เราจะหาคำตอบของสมการหมายความว่า อะไร หมายความว่าเราจะ หาค่าของตัวแปรที่เราไม่ทราบค่าก็คือหาค่าอะไร หาค่า x หาค่า x นะเราจะมาหาค่า x วิธีทำ 2x ลบ3เท่ากับ10นะโจทย์พี่ลอกโจทย์มาก่อนทีนี้พี่จะหาค่า x พี่ย้ายข้างเลยย้ายข้าง เอาวิธีง่ายๆนะเอาวิธีง่ายๆเอาง่ายๆย้ายข้างให้เหลือแต่ x สังเกตนะ เจอคูณ2คูณอยู่กับ x 3เนี่ยมันลบอยู่กับ x ให้เราย้ายบวกลบก่อน ให้เราย้ายบวกลบก่อน2คูณอยู่กับ x 3ลบอยู่กับ x ให้ย้ายบวกลบก่อนเพราะฉะนั้นต้องย้ายอะไรก่อนย้ายลบ3ก่อนย้ายลบ3เวลาย้ายข้าง ลบจะย้ายมากลายเป็น บวกลบย้ายมากลายเป็นบวก แสดงว่าถ้าบวก ก็ต้องย้ายมากลายเป็นลบ ถ้าคูณเนี่ยคูณนะ ต้องย้าย ลงมาหาร ถ้าหารอยู่ ก็ต้องย้าย ขึ้นไปคูณ ถ้าคูณอยู่ ก็ย้ายลงมาหารถ้าหารอยู่ก็ย้ายขึ้นไปคูณ อะไรนี้ครับเพราะฉะนั้น มาเริ่มย้ายข้อนี้10อยู่นิ่งๆไว้ ย้ายลบ3เนี่ยมาเป็นบวก3 แล้วก็จัดการบวกฝั่งขวาให้เสร็จสับ ได้13โอเค ฉะนั้นเราต้องการย้ายข้างให้เหลือแต่อะไร ย้ายข้างให้เหลือแต่ x เราก็สังเกตเราต้องการให้เหลือแต่ x ไอตัวเนี้ยเกะกะไอ2ตัวเนี้ยเกะกะ เพราะฉะนั้น2เนี่ยมันทำไมอยู่กับ x 2มันคูณ เพราะฉะนั้นคูณอยู่ก็ต้องย้ายลงไปหาร ย้าย2ตัวเนี้ยตึ๊ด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 ลงมาหารฝั่งขวา ย้าย2ลงมาหาร2ย้ายลงมาหาร ฝั่งซ้าย2ย้ายไปแล้วก็เหลือแต่อะไร ก็เหลือแต่ x เพราะฉะนั้นได้คำตอบ ง่ายๆง่ายๆค่อยๆไล่ดูไปเรื่อยๆต่อมา พี่ลอกโจทย์มาก่อน ย้ายข้างย้ายข้าง โจทย์จะพี่จะให้มันยากขึ้นไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด ย้าย3ส่วน4มันคูณอยู่กับ x 5มันบวกอยู่กับ x เพราะฉะนั้นพี่บอกว่าคูณกับบวก คูณกับบวกย้ายอะไรก่อน ย้ายบวกไปก่อนบวกย้ายมากลายเป็นลบ บวกย้ายมากลายเป็นลบ แล้วก็คิดเลขฝั่งขวาให้เสร็จสับ จากนั้น3มันคูณอยู่กับ x 4มันหารอยู่กับ x เพราะฉะนั้นเราจะย้ายข้างให้เหลือแต่ x เราก็ย้าย4หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณย้ายพร้อมกันเลยก็ได้ ย้าย4เนี่ยขึ้นไปทำไมขึ้นไปคูณขึ้นไปคูณ แล้วก็ย้าย3เนี่ยมาทำไมอยู่กับ x 3มันคูณอยู่คูณอยู่ก็ต้องย้ายลงไปหารแบบนี้ ย้าย3ย้าย4ไปแล้วก็เหลือแต่อะไรฝั่งซ้ายเหลือแต่ x ฉะนั้นจัดการคิดเลขแม่สุคูณแม่3 3อะไรได้18 3 6แสดงว่าตัดเหลือเท่าไหร่เหลือ6ทีนี้พี่จะสอนแบบค่อนข้างให้มันละเอียดนิดนึง พี่ก็จะแยกเป็น18เกิดจาก3คูณ6 6 3เท่าไหร่18จะได้เห็นภาพง่ายๆ พี่จะค่อยๆสอนแล้วกันเผื่อคนไหนที่ยังไม่ค่อยแม่น จะได้ตามทัน จะได้ไปพร้อมกัน18พี่แยกเป็นอะไร6คูณ3 3 6เท่าไหร่18สังเกตมีค่าเท่าเดิม พี่ทำอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้เห็นภาพชัดๆเลยว่า3กับ3เหมือนกันมันก็ทำไม ตัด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  ข้างบนเหลือ6คูณกับ4ไอ้2ตัวนี้หายไปแล้วก็เหลือ6กับ4